สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาชมตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์แกนชักนะครับ ที่มีความยาว 50 เซนติเมตรนะครับ ในการชักนะครับ ระยะชัก 50 เซนติเมตร นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เราจะมาต่อไฟ ตอนนี้เราวัดดูก่อนนะครับ ดูความยาวทั้งหมดนะครับ ที่มันหดอยู่นะครับ ตอนนี้หดอยู่ที่ 62 เซนนะครับ 62 เซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็ มาดูการชักนะครับ เราปรับระดับ กล้องให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องปรับระดับอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วเราก็จะต้องยืดให้ยาวกว่านี้นะครับ กะระยะไว้ก่อนนะครับ เวลาเราจะถ่ายทำนะครับ เราก็ต้องกะระยะให้ พอดีนะครับ เดี๋ยวออกมาไม่สวยงามนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ตัดนะครับ เรา ยาวไปเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เราก็มีจำหน่ายที่ NPT Shop นะครับ เราก็เอามาทดสอบเทส แล้วก็วัดระยะ แล้วก็มีของส่งให้จริงๆนะครับ เราตั้ง ตลับเมตรไว้ที่ 50 เซนติเมตรนะครับ เราต้องปรับไว้ที่ 50 เซนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราล็อกไว้เลยนะครับ ล็อกไว้ตรง 50 เซนติเมตรนะครับ แล้วเราก็วางไว้นะครับ ตรงหัวด้านหัวดีกว่านะครับ เดี๋ยวลอง วางแบบนี้นะครับ ก็ตัวเนี้ยเป็นตัว มอเตอร์แกนชักนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ความเร็วในการชักคือ 14 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ 14 มิลลิเมตรก็คือ 1 เซน 4 มิลนะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดออกแล้วครับ คือตอนนี้มอเตอร์จะหมุนแกนชักให้ยืดออกนะครับ ในตัวแกนชักด้านในก็จะเป็น เกลียวนะครับ เป็นสกรูเกลียวนะครับ ในการหมุนนะครับ ตัวนี้ก็ 1,000 N นะครับ 1,000 N 1,000 นิวตันก็คือประมาณ 100 กิโลเมตรนะครับเฮ้ย 100 กิโลกรัม นะครับ หยุดแล้วครับนี่นะครับ 100 กิโลกรัมนะครับ ในการดันหรือในการดึง นะครับ แต่ 100 กิโลกรัมนะครับ เวลาเราใช้งานจริงควรจะใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ไม่ควรจะใช้ 100 กิโลกรัมตลอดเวลานะครับ จะทำให้ตัว มอเตอร์ตัวแกนสึกเร็วนะครับ มอเตอร์ไม่มีปัญหานะครับ แต่แกนชักเข้าชักออกเนี่ยจะสึกเร็วนะครับ ถ้าเราชักเข้าชักออกบ่อยๆนะครับ ตัวนี้จะ เน้นเอามาใช้กับงานเบาๆนะครับ ซึ่งเบากว่าสักครึ่งหนึ่ง 50% นะครับ ถ้าเราต้องการจะใช้ 1 100 กิโลนะครับ 1,000 นิวตันเราก็ควรจะใช้ 2,000 หรือไม่ก็ 3,000 6,000 ไปเลยนะครับราคาไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ต่ำกว่า100 กิโลมาแค่50 กิโลเราก็ใช้ 1,000 นิวตันได้นะครับ นี่นะครับเวลาชักออกแล้วนะครับแล้วก็จะเข้านะครับถอยกลับนะครับถอยกลับแล้วทำยังไงมันก็ไม่กลับอีกไม่วิ่งอีกนะครับนอกจากเรากลับขั้วไฟนะครับเราต้องมีสวิตช์สลับขั้วไฟพอสลับขั้วไฟปุ๊บเขาก็จะดันออกไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เอามาทดสอบให้ดูนะครับก่อนที่จะจัดส่งให้กับสมาชิกที่สั่งซื้อเข้ามาในเพจในเว็บใน LINE ในแอดไลน์และก็ใน LINE my shop นะครับใน NPT Shop ของ กลุ่มนักประติดนะครับ เราก็เอามาถ่ายทำให้ดูนะครับว่า เขาชักได้ยาวจริงๆนะครับตามสเปคนะครับแล้วก็เราได้ทดสอบแล้วเราก็เอามาให้ท่านได้ดูแล้วก็จะได้เตรียมจัดส่งต่อไปนะครับอันนี้หด นะครับยืดออกสุดทำยังไงก็ไม่ยืดต่อเราต้องกลับขั้วนะครับกลับขั้วเขาถึงจะกลับมาแล้วก็กลับออกก็ออกได้นะครับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเราก็มีหลายรุ่นนะครับหลายรุ่นหลายราคาก็ถ้าอยากจะดูรู้หลายๆรุ่นท่านก็เข้าไปดูใน NPT Shop นะครับ NPT Shop ที่มีอยู่นะครับเราก็ จะเอามา วางไว้ในแคตตาล็อก NPT Shop ให้ท่านได้เข้าไปเลือกชมเลือกซื้อ เลือกกด คลิกใส่ตะกร้าเองได้เลยนะครับ หรือจะสั่งได้ที่ นักประติดก็ได้นะครับในนักประติด นะครับเราก็จะมีใน Line at NPT Shop ก็มีนะครับ เข้าไปสั่งได้นะครับแล้วก็ ในเบอร์โทรศัพท์ก็มีนะครับสั่งที่เบอร์โทรศัพท์ก็เข้าไปที่ด้านล่างของวิดีโอนี้หรือด้านบนของวิดีโอที่เป็นลิงก์นะครับของFacebook นะครับมีลิงก์ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของ YouTube ก็จะมีลิงก์ อยู่ด้านล่างนะครับ คลิกเข้าไปก็จะเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ แสดงเพิ่มเติมนะครับไปดูรายละเอียดถึง การสั่งซื้อการเข้าหน้าเว็บและก็ราคา นะครับแล้วก็ดูเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ด้วยเบอร์ติดต่อมีรายงานการจัดส่งให้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะดูรายงานการจัดส่งได้นะครับทุกๆวันนะครับสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ